สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับนะสวัสดีพี่น้องทุกคนครับวันนี้เรามีพยาคุดลงยาคัดลงยาแบบลงยามาให้พี่คัดแบบลงยาทสวยมาให้นะครับพี่ชายนี้สำนี้ครับเรามีแบ่งปัน25องค์25รายการนะครับมารับชมกันพี่ชายนะครับมารับชมนะครับถ้าสนใจรายการไหนนะครับนะสามารถติดต่อได้ที่ีรีไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยครับนะพยาคุดนะฮะวัดโพสิทธิอันหของหลวงปู่มหาศีปู่มหาศีลานะครับนี่ฮะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปัน,ปนพี่น้องนะฮะลงยาทั้งหมดนะครับมีลงยานะฮะนะฮะมีลงยาที่สวยเลยครับนะหลายเนื้อพี่เนื้อนวะท้องฝาบาทชุบทองกระไรเงินพี่ นะครับผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับแต่รายการในของปู e, ่มหาชิรานะครับเรามีจะส่งฟรีค like. รับ right มีเก็บในปลายทางด้วยนะครับถ้าสนใจตงเหนทักมาได้ที่อดีลาละเบอร์โทรขึ้นไว้พี่นะครับเป็นหมายเรขยกเดียวกันนะพี่จ๋านะครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งเลยครับรายการในรายการที <committee> ่หนึ่งครับผมขอนำเสนอครับตอนนี้มีอยู่หนึ่งองค์พี่ตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะขอนำเสนอที่รายการนี้พี่ชายรายการนี้ครับน้ามาขั้นหน่อยพี่นะขอมาขั้นหน่อยพี่รายการนี้เป็นรการท็อปพี่นะครับรายการเนื้อท็อปนะฮะ นะครับเป็นการหุ้มทองคำพิ่นะครับเป็นการบนสุดนะฮะเป็นการบนสุดของรุ่นของรุ่นนี้นะครับนะนี่ฮะลองจากเนื้อเงินพี่นะฮะดีไม่ดีแพงเงนนื้อเงินอีพี่ตอนนี้นะฮะบอกเลยตอนนี้ร้อนแรงจริงพี่นะฮะตอนนี้ร้อนแรงจริงพี่ราคาค่อนข้างแรงครับนะฮะเมื่อเช้าผมเห็นราคานี้ตกใจเลยนะครับราคานี้ตกใจเลยครับอ่าเห็นเลขสวยเนี่ยอ่าหนึ่งหกแปดนี้ไปถึงห้าหกพันนะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็เนื้อธรรมดานี่น่าสองพันกว่าพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเ,เนื้อแบบอ่าเลขทําเลขปกตินี่พี่สองพันกว่านะฮะร้อนแรงจริงพี่ร้อนแรงจริงนะฮะนี่ฮะแล้วการที่ขอแป็งปันนะครับพี่นะเนี่ยครัจะให้ดูลูกท้กับพี่นี่ครับอันนี้เป็นอ่าเลขหนึ่งหกแปดนี่เป็นๆๆๆๆลเลขเลขเลขรวยพี่นี่จบไป 6, พักพันห้าพี่นี่ครับอันนี้เป็นเลขธรรมดาจบที่สี่พันนี่ฮะอันนี้เลขธรรมดาพี่จบสี่พันนะครับนะแล้วก็เนื้อเงินจบที่สองพันห้านี่ฮะ เนื่องเงินจบพี่สองพันห้าพี่นะฮะัคุ้มทองคำจบพี่สี่พันนี่ฮะองค์นี้ฮะสี่พันนะฮะแต่ผมมาแบ่งปันพี่น้องนะครับแต่ผมบอกนะฮะร,ราคาเดิมพี่นะฮะหนึ่งพันอ่าหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผมขอแบ่งปันหนึ่งพันแปดร้อยบาทพี่นะหุ้มทองคำแทพ้พี่นี่ฮะสวยพี่นะฮะ เลขคนเำนวนหนึ่งสามสามนะครับเลขคนจำนวนหนึ่งสามสามนะพี่นะตอนนี้ไปไกลแล้วพี่นะฮะตอนนี้ราคาแรงแล้วพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนะรายการที่หนึ่งครับมาครับหลังนี้มันลุยเป็นงานลงยากันที่มาลุยเป็นงานลงยากันทั้งรายการครับนะ EP นี้เลย EP พิเศษเลยครับนะรายการนี้ครับนะเนื้อทองผาบบัดลงยาเป็นธงชาติปีกนี่ลงยาธงชาติปีกพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ หกร้อยบาทนะครับอ่าห้าห้าร้อยบาทเลยกันพี่พิเศษห้าร้อยบาทเลยกันพี่ใครว่ายใคได้นะฮะนี่ฮะเลขคนตัวเบอร์ห้าสี่หนึ่งครับเลขคนตัวเบอร์สี่หนึ่งครับนะรายการที่ห้าร้ยปาทนะฮะรายการที่ห้าร้ยบาทนะครับนะรายการที่สองครับรายการที่สามครับมาลุยต่อพี่รายการที่สามเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเลขโค้ดนัวเบอร์พี่เลขคูณตัวเบอร์ห้าหกนะครับนะรายการนี้ลงยาน้ำเงินแดงพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบา รายการนี้เป็นปนตจำที่ห้าร้อบาทนะเนืกอก็ไหลเงินนะครับนะกระไรเงินของมีราคาที่หนึ่งพี่นะฮะมาลือต่อวิชาครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์เจ็ดศูนย์เลขคนเบอร์เจ็ดศูนย์นะฮะลงยาแดงพี่ลงยาแดงพี่ชุดสวยเลยนะครับนะชุดสวยเลยครับยกคู่กระไรเงินนะครับผมขอแค่แปดร้อยยกคู่กระไรเงินผมขอแค่แปดร้อยครับแต่ยกคู่กันนะฮะมาลือต่อวิชารายการสปายครับรายการที่ห้ารายการที่ห้าครับเป็นเนื้อทองฝาบาทที่ เป็นเนื้อทองคำบาทลงยาแดงดำพี่เนื้อทองคำบาทลงยาแดงดำพี่นะฮะนี่ฮะสวยเลยนะพี่จ๋านี่ฮะรายการนี้คือเนทองบาทแบ่งไปพี่น้องที่สี่ร้อยหาสบนะฮะแบ่งไปพี่น้องที่450นะครับนะครับมาติดต่อพี่ชายนะฮะรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองคำบาทลงยาชมพูพี่นะครับหรลงยาชมพูมี450บาทนะครับนะนี่ฮะ มาลูกจต่อพี่ชายครับรายการตะไปครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดเป็นเนื้อนวะค่าเบ้าลงยาเขียวน้ำเงินพี่ลงยาเขียวแดงนะพี่เนื้อนวะค่าเบ้าพี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะพี่ใช่ไหมเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์อ๋อเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าพี่นวะค่าเบ้าแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับนะนวะค้าเบ้าพี่มาลูกจต่อเนื้อนวะครับรายการตะไปครับรายการที่แปดครับเนื้อนวะน้ำเงินพี่นะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์พี่นะฮะ 85นะครับเลขโคดันเบอร์85นะแบ่งปันพี่น้องที่500บาทนะฮะแบ่งปันพี่น้องที่500บาทเหมือนกันพี่นะครับนะรายการที่8ครับมาลุ้ต่อครับพี่ชายครับรายการที่9ครับรายการที่9ครับนี่ครับเป็นเนื้อหนวาวขัดเงาพี่นะลงยาส้มนะฮะลงยาส้มม่วงพี่เนื้อหนวาวขัดเงาลงยาส้มม่วงพี่เลขโคดันเบอร์พี่หมายเลขเฮ้ยโอ้ย9อุ้ย เลขกามีปกติห้าร้อยผมขอหกร้อยบาทแลยกันพี่ชายรายการที่ก้าขอหกร้อยบาทเลยกันนะครับนะแย่งกันพี่ใครไว้ใครได้นะครับมาลุยต่อพี่ชายรายการที่สิบครับรายการที่สิบครับอง์นี้จะสวยครับองดารานะฮะองดาราองนี้สวยเลยพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าแปดเลขค้ดตเบอร์เก้าแปดที่แบ่งไปพี่น้องกันไปครับนะห้าร้อยบาทนะฮะองดาราผมขอห้าร้อยบาทนะครับองนี้นะฮะ มาดูกันต่อครับพี่ชายครับในการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดครับเลขคุณเบอร์สองหนึ่งนะฮะเลขคุณเบอร์สองหนึ่งแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบาทครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบาทครับมาดูกันต่อครับพี่ชายราการถัดไปครับรายการนี้ครับเป็นเดือทองฝาบาทลงยาขาวแดงพี่ลงยาขาวแดงพี่เลขคุณเบอร์อะไรพี่เลขคุณเบอร์หกหนึ่งครับเลขคุณเบอร์หกเอ้หกหนึ่งอะพี่หนึ่งนะ อ่าเลขคุณเบอร์หกหนึ่งพีนะ่รายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบาทนะรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบสองครับมาเลยกันต่อครับการที่สิบสามครับเน,เนื้อกระไหลเงินที่เนื้อกระไหลเงินเลขคุณเบอร์หกศูนย์นะครับ เลขค้นเบอร์60กไรเงินลงยาน้ำเงินนี่ลงยาน้ำเงินแดงมีรายการนี้แบ่งไปพี่น้องครับนะรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่500บาทครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้อง500บาทนะครับเป็นการที่13ครับมาลุยกต่อพี่ชายครับรายการที่14ครับรายการที่4ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงเหลืองมีเนื้อทองบาทลงยาแดงเหลืองมีรายการที่รายการที่4แบ่งไปพี่น้อง400ห้าสิบบาทแบ่งไปพี่น้องที่400ห้าสิบบาทนะฮะนี่ฮะสวยๆครับสวยๆ มาเลยต่อครับชายครับการที่สิบห้ารายการที่ห้าลงยาชมพูพี่ลงยาชมพู่สวยอย่างงี้พี่นะฮะนี่ฮะ โอ้โหสวยพี่รายการที่แบ่นปันน้อย450บาทเลยครับ450บาทอันกิการพิเศษนะครับนะคนที่ยกคู่อีพีนี้ครับ450บาทในยกคู่ใครยกคู่ผมแบ่งปันให้พี่น้องที่750แบ่งปันพี่น้องที่750นะพี่นะฮะเป็นไงพี่พิเศษกันไปครับมาลูกต่อพี่ชายครับในการต่อไปครับในการที่16ครับและการที่6ครับเป็นเนื้ออะบก้าพี่นะเนื้ออะบก้าลงยาพี่นะนี่ครับเลขโคดเจ็เบอร์พี่ หนึ่งสามเก้าเลขคนเตัอหนึ่งสามเก้าแล้วที่ผมพี่แจกมาที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมาลูกจะต่อพี่ชายครับต่อไ,ไปเป็น,นรายการเนื้อนวะาข้าเบ้านะครับเนื้อนวะาข้าเบ้าลงยาพี่เลขคดตัวเลหนึ่ง หนึ 14, ่งสี่สี่นะพี่เลขคนณสมบัต hmm. ิหนึ <c oughs> <c oughs> ่งสี่สี่นะพี่เนื้อเนื oh ้อวะค่าเบ้าลงยาพิเศษและลงยาเขียวแดงพี่รายการนี MM ้เป็นไปน้องที่ห้าร้อยบาทนะครับเนื้นนอวะห้าร้อยบาทนะครับนะมาเรื่อต่อไปก็ต่อครับเป็นเนื้ออัลกานลงยาเขียวแดงครับเนื้ออัลกานลงยาเขียวแดงพี่เลขคนณสมบัติหกหกโอ้แลเลขคนเสมบัติหกหกเลขเบิ้ลด้วยพี่รายการนี้เป็นไปน้องสี่ร้อยห้าสิบนะเป็นไปน้องสี่ร้อยห้าสิบนะฮะรายการที่สิบแปดนะครับ <premises. S 2> มาลุยกันต่อคร e so ับรายการต่อไปครับรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้านะครับนะมาเป็นรายการที่เนื้ออะบก้าลงยาพี่เนื้ออะบก้าลงยานะครับพี่๋าเนี่ยนี่ฮะเนื้ออะบก้าลงยานะครับเลขคูทอร์แปดหกพี่เลขคูทยาวแปดหกพี่รายการที่สี่ร้อยห้าสิบาทนะสี่ร้อยห้าสิบาทนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายกันไปพี่รายการยี่สิบครับเนื้อทองมะปานลงยาขาวแดงพี่เนื้อทองมะปานลงยาขาวแดงมาดูเลขคูทยานี่มาดูเลขคูทยาวแบบนี้นะฮะ เลขค้นเบอร์ <c oughs> เลขค้นเบอร์ค้นสวยพี่เก้าเก้าโอ้โหรายการที่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะจากสี่ร้อยห้าสิบกลายเป็นผมขอละกนันพี่ผมขอห้าร้อยห้าไอผมขอหกร้อยปิดให้อ่ะขอยากหน่อยผมขอหกร้ยปิดให้ครับารากัรยี่สิบนะหกร้อยนะพี่นะไม่ปิดผมเก็บครับ ะะมะเ่มติดต่อครับพี่ชายรายการยิบเอ็ดครับเป็นรา,หหายการที่เป็นเนื้อข้ามเบ้านะเนื้อปินป้นๆอย่างนี้พี่เนื้อปินป้นๆลงยาจอย่างนี้พี่โอ้โหโคตรสวยพี่เลขคนต้นเบอร์หนึ่งสี่เก้าเลขคนต้เบอร์หนึ่งสี่เก้าแบ,บ่งปลนพี่น้องกันไปครับแบ่งปันพี่น้องกันไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะพี่ชายนี่ฮะอีพีนี้พิเศษนะพี่นะปกติจะเป็นเอาก้าเพียวก็ห้าร้อยนะพี่นะครับแต่อันนี้พิเศษให้นะครับพิเศษให้เฉพาะอีพีนี้นะพี่นะย้ำอีพีนี้มาเป็นการนี้ครับ องค์ดาราขนาดแท้ครับเนื้อชุบทองครับลงยาพิเศษนะลงยักษ์เขียวเดียวี่องดาราครับหน้าปกเนีอยองหน้าปกเลยนะครับหน้าเนื้อชุบทองนี่รายการนี้ครับองค์ดาราครับเลขโคดนัมเบอร์หนึ่งสามสามหนึ่งสามเจ็ดนะพี่หนึ่งสามเจ็ดองนี้จะสวยพี่องค์นี้จะสวยองนี้ผมขอหกร้อยบาทองนี้องดาราผมขอหกร้อยบาทนะพี่จ๋าคิดวันนี้ห้าร้อยนาคิดวันนี้แค่ห้าร้อยพอพี่รายการที่สองเนี่ย มารือต่อวิชารายการยี่สามนะครับรายการยี่สามเลขคนตัเบอร์สามเก้านะฮะใช่ไหมฮะเลขคนตัวเบอร์หนึ่งเก้าอ๋อหนึ่งเก้าพี่รายการที่สี่ร้อยห้าสิบาทพี่นวะนะฮะนะไอออการนวะห้าร้อยพี่นวะห้าร้อยนะครับรายการยีแปดนะครับมารืต่อพิชารายการย9เก้าครับรายการ29เก้าป็นนวะลงยาแดงเดือพี่นะฮะรายการยีเ้านะครับนวะห้าร้อยบาทนวะห้าร้อยบาทพีเฉพา EP นี้นะ เลขคนเบอร์87ครับเลขคนเบอร์87 500ไปะนะครับมาดูกันต่อพี่ชายการสุดท้ายครับการ25ครับนะขอเป็นสังวาสัดิหน่อยขอมาเป็นสังวาสัดิหน่อยครับขั้นหน่อยพี่นะฮะการสุดท้าย นะครับท่าทานเลขค้นตัเบอร์ไหนพี่เลขค้นตัเบอร์หมายเลขหกด้วยพี่โอ้โหรายการที่พี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเนื้อสับสัตว์เงินทองหน้าพิาคุดพี่นางบูชาพิาคุดมีง,งานมั่นโครงการงานมั่นคนลาบลื่นพี่นะครับนานบูชาไปได้พี่จะส่งฟรีมีเก็บเงินไปทางนะครับรายการที่เจ็ดร้อยบาทพี่นะฮะรายการที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ,รรบ,รบเลขตัเบอร์หมายเลขหกครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆครับ